สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำ C102 หรือตัวกระเป๋าทรงถัง บางคนก็เรียกว่า ทรงขนมจีบนะคะ bucket bag ใบนี้ขนาดเท่าไหร่จากซ้ายมือไปขวามือจะอยู่ที่ 8 นิ้วครึ่งนะคะ ความสูงของตัวกระเป๋าบ้างค่ะ จากด้านบนลงด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่ง ตัวก้นกระเป๋ามีปุ่มกันเปื้อนให้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลย ส่วนด้านข้าง หรือความหนาของตัวกระเป๋าจะอยู่ที่ 5 นิ้วครึ่ง ไปดูสายกันบ้างค่ะ กระเป๋ารุ่นนี้มีสายมา 2 เส้นนะคะ คือสายหูจับ top handle ที่ พี่แอถืออยู่ ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถถอดได้นะคะ มีความสูงอยู่ที่ 5 นิ้วครึ่ง ตัวกระเป๋าใช้งานแบบไหนได้ คล้องแขนได้ค่ะ อย่างที่คุณเห็นเลย พี่แอสามารถคล้องแขนได้สบายๆเลย หรือจะใช้แบบหูจับ top handle ก็สวย แล้วใช้งานแบบไหนได้อีก สะพายไหล่ก็ได้ค่ะ สะพายข้างก็ได้ เราไปดูด้านในกันค่ะ ด้านในมีช่องซิปอยู่อีก 1 ช่องนะคะ ตัวภายใน ของตัวกระเป๋ารุ่นนี้ไม่มีซิป แต่เราจะใช้ตัวหูรูด เปิด และก็รูดปิดตัวปากของกระเป๋า บางคนอาจจะ มองว่ามันใช้งานยากไหมจริงๆแล้วเนี่ยพี่บอกเลยค่ะ มันมี ปุ่มให้เราถืออยู่ไม่ยากค่ะ ไปดูในส่วนของสายกันบ้างนะคะ สายรุ่นนี้ ขนาดความยาวอยู่ที่ 25 นิ้ว สามารถปรับ ระดับได้เป็นสายแบบสปอร์ต สายสปอร์ตเวลาสะพายแล้วไม่บาดไหล่ค่ะ สะพายไหล่ ก็ได้ สะพายข้างหรือว่า cross body ที่เราเรียกกันก็ได้เช่นเดียวกัน คุณสามารถปรับความยาวของสายได้นะคะ เผื่อว่าใครที่กำลังมองหากระเป๋าใบนี้น้ำหนักเบาเนื่องจากว่ามันเป็นผ้านะคะ มีส่วนของหนังผสมอยู่คือตรงส่วนของก้นและตัวปากของกระเป๋า และก็ตัวด้านหน้าที่เราเห็นกลมๆที่แปะอยู่ตัวนั้นเป็นหนัง นี่ค่ะ ดูกันชัดๆนะคะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ ซื้อที่ใช่ ใช้ที่ชอบ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม แล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลาพี่มีสินค้าใหม่ๆมาอัปเดตจะได้ไม่พลาดกัน ที่นี่คุณต้องได้รู้ คุณต้องได้ดู คุณต้องได้เห็นค่ะ ฝาก กระเป๋าใบนี้ไว้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆ อยากให้คุณได้ของดีไปค่ะ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ